แล้วกินแล้ว
เฮ้ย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 
กินแล้วกินแล้ว
เฮ้ย
ลุกขึ้น
ใจเย็นไป
เฮ้ย
ไอ้ฝ่ายแบบน้ำกระจายมิก
อะไรเนี่ย นี่ฝั่งนั้นเข้ามาได้มาด้วยอ่ะ ไม่เงียบอ่ะ
เฮ้ ย
เหมือนเดิมตั้งคันดูปลายแค่นั้นแหละ นี่นะได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยเป็นสิบแล้ว
อันนี้อะไรโยเทศบาล
ครับ
โยเทศบาลใช่
เดี๋ยวโครงการต่อไปเจอแน่โยเทศบาล
เออ
หัวมีเพียบ
แล้วปูได้กี่ตัวแล้วอะ
ฮะ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
เดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่งอ่ะ
ตอนนี้นั่นแหละ
ไปรอนับก่อนเลย
ไม่รอแล้ว
กำลังคิดอยู่ในใจแล้วว่ามันกี่ตัว
เฮ้ยแบตจะหมดเว้ย
ที่ชาร์จมี
เออนู่นแบตกูนี่แหละ
ชักชักมึนแล้วล่ะ
ถ้าเป็นฟูงแรง
คันก็คันกู
โอ้มิกให้ไว้ดิเอาสีส้มขาวนี่ยังดีกว่าอีกเนี่ย นี่วางยาวะ
เอาตอนนั้นตัวเด็ดจริงๆลง
เด็ดทิ้งเลยเนี่ย เนี่ย เด็ดทิ้งเกิน ไม่กินเลย ไม่แตะเลย
<laughs>
สีอะไรสีเขียว มัน
แม่
มันวางยากันแท้
อย่างเฮียบอยบอกว่าโอ้มีฝูงหมดฝูงเขาบอก
พี่เหลิมห้ามมาดูของผมนะ
เมื่อกี้กินกินอยู่เลย
ของใครของมันนะ
ไม่รู้แหละถ้าผมทันกันไหนผมหยิบหมดแหละ
โอ้
กินแล้ว
ย
กินแล้วครับ
โอ้ ย เอาเหยื่อคืนมานะ
อ้าว อ้าวอ้าวอะไรเนี่ย
เฮ้ยดูดิโอ้โห
มันลากมันลากไปเกาะ
เข่าอะกระตุกไอ้โยเขาอะแม่งทำคันกูโกงเลยอะ
กูแกะแล้วไอ้
ตายตาย
มันหวามไปแล้วไอ้ตาดีๆมึงแกะดิ
โอ้โห
เห็นแล้วคัน